โรงเรียนวัดสหกรณ์รังสรรค์ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า คน นำโดยนางชุติมา เกษมเนตร ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ใช้กระบวนการสอนแบบ Active Learning วางกระบวนการในการจัดการเรียนรู้ของครูโดยใช้ ดี แอล ที วี ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในระดับชั้นอนุบาล โรงเรียนส่งเสริมพัฒนาเด็กเล็กอายุ สามถึงหก ปี ให้มีความสามารถด้านสุขภาวะทางกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ และสังคม เน้นให้เด็กเรียนรู้ผ่านการเล่น ได้รับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างมีความสุขและเหมาะสมตามวัย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนมุ่งมั่นในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนทุกคน ทุกด้านอย่างมีประสิทธิภาพ มีแผนการนิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมให้ครูมีการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนและการสร้างสื่อนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรเพื่อบริหารการจัดการด้านการศึกษาจากทุกภาคส่วน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา มีการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษาเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถ และมีความก้าวหน้าในวิชาชีพ โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีความสะอาดปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมให้ครูวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล คัดกรองนักเรียน ให้คำปรึกษา พัฒนาและส่งต่อ นอกจากนี้ในการเยี่ยมบ้านนักเรียน ทำให้โรงเรียนมีโอกาสทราบความต้องการของผู้ปกครอง สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกัน เช่น ปัญหาด้านการเรียน ปัญหาพฤติกรรม ปัญหาด้านเศรษฐกิจ โรงเรียนได้ศึกษาแนวทางที่สามารถนำมาใช้พัฒนาครู และใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา คือการนำวงจร พี เอ โอ อาร์ มาใช้ร่วมกับชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาครูสู่การพัฒนาผู้เรียน ร่วมมือ รวมพลัง ปรับปรุงการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง มุ่งไปสู่ความสำเร็จภายใต้เป้าหมายเดียวกันคือ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โดยมีรูปแบบในการใช้ ดี แอล ที วี ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้เป็น ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เตรียมการสอนล่วงหน้า ดาวน์โหลดแผนมาศึกษา เพิ่มเติม ปรับประยุกต์ทุกหัวข้อให้เหมาะกับบริบทของผู้เรียน สอง จัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อจาก ดี แอล ที วี และหาสื่อเสริมจากภายนอก สาม ใช้คำถามสอดแทรกกระบวนการคิดและแนวข้อสอบ เอ็น ที โอ เน็ต สี่ มอบหมายงาน ห้า ประเมินผลซ่อมเสริมกลุ่มอ่อน มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพตามโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ส่งผลให้ผู้เรียนมีการพัฒนาความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที อยู่ในระดับดีมาก ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที อยู่ในระดับดีมาก และมีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต อยู่ในระดับสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ทั้ง สี่ รายวิชา โรงเรียนได้จัดการเรียนรู้แบบบูรณาการเข้ากับกระบวนการเรียนการสอนอย่างหลากหลายรูปแบบดังนี้ การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ มีการสอดแทรกในหน่วยการเรียนรู้ ครูออกแบบกิจกรรมเชื่อมโยงกับชีวิตจริง เช่น กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กีฬาหลังเลิกเรียน กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมรักการอ่าน การจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน เช่น โครงงานคุณธรรม โครงงานบ้านวิทยาศาสตร์น้อย การจัดการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เช่น การทำจิตอาสา กิจกรรมเกษตรพอเพียง ตลาดนัดเถ้าแก่น้อย ผลที่เกิดขึ้น ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ได้รับการประเมินระดับดีเยี่ยมทุกคน นักเรียนได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียนต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรม ครูได้รับรางวัลครูดีศรีวิหารแดง และโรงเรียนได้ผ่านการพิจารณาการประเมินเพื่อยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว มุ่งมั่นในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนทุกคน ทุกด้าน อย่างมีประสิทธิภาพ บนพื้นฐานของการเรียนดีอย่างมีความสุข เราจะจับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน
มือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป